Hop, șa, la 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 la
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่สองกันนะคะ บทที่สองในภาษาจีนเราออกเสียงว่า 第二课学习用品 ก็คือการเรียนเรื่องอุปกรณ์การเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ คำศัพท์ใหม่ในบทนี้นะคะ คำแรกอ่านออกเสียงตามเลย 有มี 有มี คำที่สอง 没有 ไม่มี 没有 ไม่มี 和 และ 和 และ คำที่สี่ค่ะ มา ไหม มา ไหม นักเรียนคะพยายามฟังและสะกดคำอ่านลงไปนะคะ นักเรียนเนี่ยเขียนคำอ่านลงไปในหนังสือของนักเรียนด้วยนะคะ
Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și...
เรามาต่อกันเลยค่ะ คำที่ห้า เซียนปี่ ดินสอ เซียนปี่ ดินสอ กางปี่ ปากกา กางปี่ ปากกา
Se află racu, cum să
เม่าปี่ พู่กัน เม่าปี่ พู่กัน
oprim?
ชู หนังสือ ชู หนังสือ
Când e bine, dacă nu găsești răspuns, îl găsești la mine. Pentru că deja sunt mică.
เสี่ยงผี ยางลบ เสี่ยงผี ยางลบ
La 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 la.
ชื่อจื่อ
Dacă mă înțelegi de
ไม้บรรทัด ชื่อจื่อ ไม้บรรทัด
la li li.
ซูเปา กระเป๋าหนังสือ ซูเปา กระเป๋าหนังสือ จัวจื่อ โต๊ะ จัวจื่อ โต๊ะ อี้จื่อ เก้าอี้ อี้จื่อ เก้าอี้
Dacă mă înțelegi de că nu, nu te întresa. Hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și...
ต่อไปค่ะ เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ คำศัพท์ใหม่ในบทนี้นะคะ คำแรกอ่านออกเสียงตามเลย 有 มี 有 มี คำที่สอง 没有 ไม่มี 没有 ไม่มี 和 และ 和 และ คำที่สี่ค่ะ มา ไหม มา ไหม นักเรียนคะพยายามฟังและสะกดคำอ่านลงไปนะคะ นักเรียนเนี่ยเขียนคำอ่านลงไปในหนังสือของนักเรียนด้วยนะคะ
Alții numără câte stele, dar eu câte nu. Nu încerca degeaba cum oricum nu reușești. Doar de numeri până la unu
เรามาต่อกันเลยค่ะ คำที่ห้า เซียนปี่ ดินสอ เซียนปี่ ดินสอ
Trebuie să uiți.
กางปี่ ปากกา กางปี่ ปากกา
Corect.
เม่าปี่ พู่กัน เม่าปี่ พู่กัน ชู หนังสือ ชู หนังสือ เซี่ยงผี ยางลบ เซี่ยงผี ยางลบ ชื่อจื่อ ไม้บรรทัด ชื่อจื่อ ไม้บรรทัด
Și cu ce
ซูเปา กระเป๋าหนังสือ
Care antonimul
ซูเปา กระเป๋าหนังสือ
Mai bine ar fi să afle cum e când e
จัวจื่อ โต๊ะ
Găsești răspuns
จัวจื่อ โต๊ะ
Că deja sunt
อี้จื่อ เก้าอี้
La ce vârstă
อี้จื่อ เก้าอี้
succes. Hop, șa, la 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 la.
ต่อไปค่ะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์นะคะ ด้วยการเนี่ยให้นักเรียนลองดูซิว่านักเรียนเนี่ยพอจำคำศัพท์ได้บ้างหรือเปล่านะคะ
Doi și
ให้นักเรียนบอกความหมายของคำต่อไปนี้
Dacă mă înțelegi,
คำที่หนึ่งค่ะ เซี่ยงผี นักเรียนลองเขียน พินอินลงไปนะคะ แล้วก็เขียนความหมายลงไปในสมุดเลย ข้อสอง คำว่า เม่าปี่ เม่าปี่ ข้อสาม คำว่า อี้จื่อ อี้จื่อ นักเรียนเขียนพินอินนะคะ แล้วก็เขียนความหมายลงไปเท่านั้น
Hop, șa, la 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 la.
ต่อไปค่ะ ข้อสี่ จัวจิ
Șa,
จัวจิ
la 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 li li.
ข้อห้า ชื่อจื่อ
Unu, doi și
ชื่อจื่อ ข้อหก ซู ซู เขียนแต่พินอินนะคะ แล้วก็เขียนความหมายลงไป
Câteodată seara stau pe spate și mă uit în sus. Alții numără
ต่อไปค่ะ การบ้านของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็น
nu reușești.
หน้า สิบสอง และ สิบสาม นะคะ แล้วก็หน้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ในหน้า สิบสอง สิบสาม เนี่ย ขอให้นักเรียนเนี่ยทำแล้วระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ส่วนหน้า สิบหก สิบเจ็ด นักเรียนก็เขียนตามตัวอย่างที่ครูกำหนดให้ได้เลย
Hop, șa, la la la
วันนี้ครูก็มีเนื้อหาที่จะนำเสนอนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ เสียเสียเจียนคัน。